ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อวอแชนแนล นะครับ แต่วันนี้จะไม่ใช่เรื่องของการเดินทางนะครับ เป็นเรื่องภายในบ้านนะครับผม ซึ่งตอนนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับผม สิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกบ้านนะครับ ก็คือแอร์นะครับ หรือเครื่องปรับอากาศนะครับผม ซึ่งของผมเนี่ยพบปัญหาก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับผม ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันมีน้ำแข็งนะครับ ไปเกาะอยู่ที่หน้าคอยล์เย็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ ก็คือจะ เป็นน้ำแข็งปิดช่องที่ลมมันจะออกเนี่ยหมดเลยครับผม ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็เกิดจากว่าในตัวร่องของซี่คอยล์เย็นเนี่ยมันมีฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยไปสะสมกันนะครับผมทำให้ลมที่พุ่งออกมาเนี่ยมันไปโดนไอ้ตรงส่วนนั้นนะครับผมแล้วก็จับเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วค่อยหนาขึ้นหนาขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นก้อนน้ำแข็งปิดเลยครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการทำความสะอาดนะครับซี่ร่องของคอยล์เย็นทั้งหมดนะครับ โดยการที่ใช้ฟ็อกซี่นะครับผม ฉีดทำความสะอาดนะครับผม เคสนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับบ้านที่ไม่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันนะฮะ คือไม่ต้องใช้แค่ฟ็อกซี่ฉีดก็พอ แต่อาจจะต้องฉีดไปแล้วก็พักเป็นช่วงๆนะครับ เพราะ <laughs> มันจะเหนื่อยนิ้วอยู่นิดนึง แต่ว่าทำให้เราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์มาอะไรมากมายนะครับ อุปกรณ์ในบ้านเราทั้งนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการทำความสะอาดกันนะครับผม
อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีน้ำยาเช็ดกระจก ผ้าคลุมกันเปื้อนนะครับ ภาชนะไว้รองน้ำ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดม่านเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ แล้วก็เตรียมเก้าอี้มาสำหรับขึ้นทำงานนะครับ กระมังไว้รองน้ำเวลาล้างนะครับ แล้วก็เตรียมผ้าเอาไว้คลุม ป้องกันน้ำมันกระเด็นเลอะเทอะอยู่ในห้องนะครับผม จากนั้นก็มาถอดฝาครอบด้านหน้าเครื่องออกนะครับ ถ้าเป็นแอร์ที่มีอายุพอสมควรนี้ต้องระวังพวกสลักให้ดีนะครับ เพราะมันอาจจะหักได้เลยนะครับ เพราะว่าพลาสติกมันจะกรอบนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ครับ หลังจากถอดออกแล้วนะครับ ก็มาถอดตัวแผ่นกรองด้านหน้าออกนะครับผม ซึ่งแอร์บ้านปกติก็จะมีอยู่2แผ่นซ้ายขวานะครับ ซึ่งของผมยังไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับ ปัญหาของผมคือคอยล์เย็นมันสกปรกนะครับ จากนั้นก็มาถอดแผ่นกระจายลมนะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่กระจายลม ขึ้นลงนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเราไปชอบ กดแช่ให้มันลงที่ตัวนี่อาจจะเกิดปัญหาผิวแห้งผิวแตกได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป่าอยู่อย่างนั้นทั้งคืนเลย รอบนี้ผมจะไม่ถอดตัวครอบเครื่องกับท่อระบายน้ำนะครับผม เพราะว่า มันยังมีปัญหาเรื่องน้ำหยด ผมคิดว่ารางน้ำน่าจะยังไม่ตันนะครับ ต่อไปก็เป็นการติดตั้งผ้ากันเปื้อนครอบรอบตัวแอร์นะครับ ป้องกันไม่ให้น้ำมันหกเลอะเทอะลงมาที่พื้นห้องนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากพวกแอปออนไลน์ทั้งหลายนะครับ มี มีเยอะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นงานคนไทยนะครับ แล้วก็เวลาขึ้นที่สูงเนี่ยถ้าเราเอื้อมไปไม่ถึงจริงๆเนี่ย เลื่อนเก้าอี้เอานะครับ เป็นการปลอดภัยในการทำงานนะครับผมอย่าพยายามไปฝืนเอื้อมแล้วก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม ก็ตัวนี้ตรงส่วนที่เน้นคือตรงที่ชิดผนังนะครับตรงนั้นอย่าให้ผ้ามันหย่อนนะครับน้ำมันจะอาจจะไหล เลอะออกมานอกผ้าได้นะครับผม แล้วเราก็มาผูกรอบไปนะครับ อันนี้หลังจากที่เราประกอบผ้ากันเปื้อนรอบแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมในนี้ก็คือพัดลมโพรงกระรอกนะครับสังเกตดูว่าจะเป็นคราบฝุ่นสกปรกเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนนี้ก็คือคอยล์เย็นนะครับตัวปัญหาที่เป็นสาเหตุการล้างครั้งนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ใช้ Foxy นะครับตัวน้ำยาเช็ดกระจกนะครับเริ่มฉีดมาตั้งแต่ด้านบนของคอยล์เย็นนะครับที่ผมใช้น้ำยาเช็ดกระจกเพราะว่ามันจะไม่ทิ้งคราบไว้นะครับผม ถ้าใช้น้ำยาล้างจานถ้าเราทำเข้มข้นเกินไปนะครับหรือว่าล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งไม่ดีเนี่ยมันจะทิ้งคราบเหนียวไว้นะครับผมจึงเลือกใช้น้ำยาเช็ดกระจกแทนนะครับโดยไม่ต้องใช้ข้นทั้งหมดนะครับใช้ผสมน้ำแบ่งออกมาให้มันได้สามารถฉีดได้หลายๆรอบก็ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าขวด Foxy ของนี้ไม่ work นะครับผมเพราะมันเป็นฝอยครับมันไม่ฉีดแรงไม่ได้ครับโอ้กดยากอีกต่างหากครับผมไม่ work ไม่ work เดี๋ยวผมต้องไปหาขวด Foxy ในบ้านอันใหม่มาก่อนนะครับผม โอเคได้อันใหม่มาแล้วครับอันนี้ก็มันจะหัวมันสามารถปรับเป็นแบบฉีดแรงได้นะครับผมก็เริ่มจากคอยล์เย็นด้านบนก่อนนะครับแล้วก็มาฉีดตรงช่องพัดลมนะครับ คราบมันก็จะไหลลงไปที่เราทำผ้ากันเปื้อนไว้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ปล่อยไว้ให้แห้งนะครับสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ครับเราก็ไปทำงานอย่างอื่นก่อน อุปกรณ์ที่เราถอดออกมาเราก็นำไปล้างนะครับแล้วก็ผึ่งลมเอาไว้ให้แห้งครับแล้วค่อยรอมาประกอบเข้าเครื่องนะครับ ครับก็ได้เวลามาถอดเอาตัวผ้ากันเปื้อนนะครับออกนะครับผม ที่ครอบไว้นะครับ ถ้ามีผ้าตัวนี้ติดไว้นะครับก็สะดวกดีนะครับแนะนำให้ซื้อติดไว้นะครับราคาไม่ได้แพงนะครับ รวบออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็หย่อนรวมลงไปที่กระมังด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็มีผ้าหมาดๆสักชิ้นหนึ่งนะครับผมมาเช็ดเก็บความสะอาดตามร่องนะครับ ตามช่องที่กำลังเช็ดอยู่เป็นช่องในช่องของพัดลมนะครับ ค่อยๆเช็ดไปนะครับ แต่ของผมนี่คือแอร์มัน10 กว่าปีแล้วนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังพอสมควรนะครับ ชิ้นส่วนถ้าไปโดนแรงๆนี่เนี่ยมันกรอบนะครับมันจะหักนะครับ จากนั้นก็เป็นการประกอบแผ่นกรองฝุ่นด้านหน้าเครื่องนะครับซึ่งจะมีอยู่2ชิ้นนะครับ แผ่นซ้ายแผ่นขวานะครับการประกอบต้องระวังอย่าทิ่มลงไปโดนตัวคอยล์เย็นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ บิดแล้วก็งอได้ง่ายนะครับมันเป็นแผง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 ซี่ๆเรียงกันนะครับ นะครับใส่อันซ้ายอันขวาค่อยๆใส่เข้าไปตามร่องที่เขามีนะครับ จากนั้นก็ประกอบแผ่นกระจายความเย็นนะครับ ซึ่งจะมีอยู่2ชิ้นนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดเก็บงานอีกนิดนึงนะครับแล้วก็มาประกอบแผ่นปิดฝาหน้านะครับแผ่นปิดด้านหน้าเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีสลักอยู่ด้านมุมบนซ้ายขวานะครับ ก็ค่อยๆประกอบนะครับ ถ้าสลักหักนี่ก็คือเรื่องใหญ่เลยนะครับ จากนั้นก็มาลองเอารีโมทนะครับกดเปิดดูนะครับว่า เครื่องทำงานปกติไหมนะครับมีลมเย็นออกมาหรือเปล่าโอเคครับ ครับผมนอนเมื่อวานนี้เย็นฉ่ำทั้งคืนเลยนะครับมาถึงตอนเช้าตอนนี้8โมงแล้วนะครับก็เลยมาลองเปิดฝาหน้าดูนะครับว่ามีคราบน้ำแข็งเกาะติดที่คอยล์เย็นหรือเปล่านะครับก็คือไม่มีเลยนะครับ เย็นฉ่ำสบายเลยนะครับซึ่งต่างจากเมื่อวานมากเลยนะครับ น้ำแข็งเกาะแล้วมันลมไม่ออกร้อนเลยนะครับช่วง 7-8 โมงก็ถือว่าโอเคครับผ่านครับ
อ๋อเสริมนิดนึงนะครับผมที่ผมทำการล้างคอยล์เย็นเนี่ยเป็นการล้างแบบพื้นฐานเลยนะครับผมโดยที่เราไม่มีเครื่องมือนะครับแต่จริงๆแล้วนี่ถ้าเกิดเรามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันนะครับเราจะมีประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกหลายส่วนเลยคือตรงโพรงกระรอกพัดลมโพรงกระรอกเนี่ยที่ผมเอาฟ็อกซี่ฉีดเอานะครับแต่ถ้าเป็น ปืนฉีดเนี่ยมันจะฉีดทำความสะอาดได้สะอาดเกลี้ยงกว่านะครับผมแล้วก็การถอดฝาของตัวครอบออกนะครับผมแล้วก็ไอตัวรางน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าจะทำให้ดีกว่าระดับที่ผมทำเนี่ยก็ควรถอดออกมาทำความสะอาดนะครับน้ำหยดเนี่ยบางทีเกิดจากตรงที่รางระบายน้ำด้านล่างเนี่ยครับมันมีเมือกหรือมีคราบสกปรกเยอะจนน้ำมันไม่ลงท่อนะครับแล้วก็ไหลลงก็เกิดอาการน้ำหยดนะครับแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเครื่องฉีดน้ำแรงดันก็คือมันจะมีท่อน้ำทิ้งของเครื่องนี่ออกไปนอกไปทิ้งข้างนอกนะครับตัวนั้นน่ะเราสามารถเอาปืนฉีดแรงดันเนี่ยฉีดอัดเข้าไปนะครับไล่สิ่งสกปรกในท่อได้ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าถ้ามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันอ่ะดีกว่าแน่นอนนะครับผมแต่ที่ผมทำให้ดูวันนี้คือเป็น ระบบแบบพื้นฐานนะครับเพื่อที่ทำให้แอร์ใช้งานได้นะครับผมแต่ถ้าได้สมบูรณ์ก็อย่างที่บอกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้พี่ๆน้องๆชมกันนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ